สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon ครับ ส่งงานครับ เราอยู่กับ Mazda 2 ครับ ลูกค้าได้ทำการอัปเกรดนะครับ เป็นลูกแก้ว LED ครับ Raptor นะครับ ลูกค้า ก็พร้อมอัปเกรดนะครับ เป็นตัว ครอบวงแหวนนะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ 7D นะครับ เปิดไฟหรี่นะครับ พอเปิดไฟหรี่นะครับ วงแหวนก็วิ่งซ้ายขวาก่อนนะครับ มีสเต็ปการทำงานครับ โอเคครับ ไฟเลี้ยวนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับตัวนี้ โอเคครับ ปิดไฟเลี้ยวครับ กลับมาเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับไฟต่ำครับ สูงครับ สูงต่ำในตัวครับ ลูกแก้วจากคณะพามาชมแสงหน้าตัวรถครับ สูงครับ ดูแสงผ่านฟิล์มครับ สูงครับ แสงนอกตัวรถและในตัวรถแทบไม่แตกต่างนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานรับลูกค้าท่านไหนนะ สนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆครับ ติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาครับ บริหารชิ้นงานโดยช่างหมีครับ ขอบคุณครับ